ที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป
คุณคุณเรนโบว์เขาจะค่อยล่างมานิดนึงได้ไหมครับ มามามาตรงข้างกล้องก็ได้ครับ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร I love you เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นถ้าเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ออกัสออกัสเล่นมาหน่อย
พวกเราวง BSR Band พร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ พวกเราวง BSR Band พร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ เจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จึงหลั่นไหล ไปเสียที ที่ฉันเองที่เฝ้า รักจนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันที่ฉันเอง ที่ง่าย นักของตายก็มีความหมายแค่นั้นมันเพียงที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันเพียงที่ฉันยอ มให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป อยากให้เสียงหัวใจ สุดท้าย ได้ยินไหม ในตรงนี้ มันเจ็บบนความเสียใจ รักเธอมาไป จึงจากไป เสียที ที่ฉัน ที่เฝ้า เลย จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป ที่ฉัน ที่ง่าย นักของตายก็มีความหมายแค่นั้นมันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอเก็บไว้ มองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป เพียงไป เพลงที่จบไปนะคะมีชื่อว่าผิดที่ไว้ใจของวง Silly Fools ค่ะ
เอาละค่ะเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเศร้าเนาะเรามาเพิ่ม beat กันบ้างใครที่สามารถร้องเพลงนี้ได้หรือว่าเต้นเพลงนี้ได้นะคะเต้นไปด้วยกันเลยในเพลงต่อไปมีชื่อว่าวัดปะล่ะศิลปินวง
วัดปะล่ะ
โฟร์อีฟ ค่ะจะพร้อมแล้วไป
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร แต่ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ด้วยเขาว่าเขาอาจดีเธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ แล้วเธอได้ลองคิดว่าจะมาในรู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นมันก็ดีใจนะตามหา
คิดสิ ได้ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร ฉันให้มากกว่านั้
ฉันแน่ใจ
นเพียงแต่เธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
You see, I got something to say to you, and that's the one who love you more. Yeah, like chicken.
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
ที่อยากจะรู้จักกันขอสักวันได้ป่ะ
I am okay.
นัดมาเถอะเธอจะลืมเขาแน่นอน
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะ เธอเธอได้ลองคิดเชื่อเธอเข้ามาได้รู้ใจกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
เท่าไร
ฉันให้มากกว่านั้
ฉันแน่ใจ
นเกิดจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันแล้วฉันคงไม่แพ้ อยากให้มึงวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่สมองแค่นี้ฉันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาว่าพี่กับเธอต่อ Many, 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 I want your love. Many, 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 I miss your love. ขอก็ได้รักก็ได้รักเธอ
รักเธอเท่าไร
ฉันรักเธอมาก
ไม่รู้ว่าเท่าไร
I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
ฉันแน่ใจ
แค่เธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ให้มีเธอได้ลองคิดเปิดกันมาในมือกันสักนิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ให้มีเธอได้ลองคิดเปิดกันมาในมือกันสักนิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้สำหรับวันนี้พวกเราวง บี เอส อาร์ Band ต้องขอขอบคุณสาขาวิชาดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนทาวน์ที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ก่อนที่พวกเราจะจากกันไป ยกมือซ้ายขึ้นมา และไปทางซ้ายกันก่อน ใครอยากเปิดแฟลชเปิดได้เลยนะคะ จะพร้อมแล้วโบกมือตามจังหวะนี้นะคะ One two three four
ให้เท่าไร ฉันแน่ใจ
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ให้เท่าไร ฉันแน่ใจ
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวง บี เอส อาร์ Band จากโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตครับ
บริหารเวลาได้ขนลุกมากลูกหนูหันไปดูเวลาสิ สิบห้า นาทีเป๊ะเลยนะคะ